สวัสดีจ้า ตอนแรกก็คิดว่าจะทำคลิปสั้นๆ ช่วงเช้าที่ส่งลูกเรียนแล้วเราไปทำงานนะจ๊ะ แต่เอ๊ะไปไปมาๆก็คือทำคลิป1วันไปเลยละกัน ตอนนี้โรงเรียนและมหาวิทยาลัยจีนใกล้จะสอบปลายภาคกันแล้วนะจ๊ะ สัปดาห์หน้าแต่ละสถานศึกษาก็เริ่มทยอยสอบแล้วก็ปิดเทอมช่วงปีใหม่สากลแล้วก็ตรุษจีนกันนะจ๊ะ เช้านี้ส่งลูกเข้าเรียนว่าจะไปโรงอาหารข้างหลังเพื่อซื้อเกี๊ยวทอด แต่เผอิญระหว่างที่เราเดินทางนั้นเราเห็นนักศึกษามหาศาลที่แห่ออกมาจากห้องเรียนเลี้ยวและมุ่งหน้าไปที่โรงอาหารข้างหลัง ฉันก็เลยว่า มาซื้อแซนด์วิชที่ร้านบักใกล้ๆตรงนี้ แล้วก็ต้องไปที่คณะ เพราะว่าเราเหลือแค่เวลา 15 นาทีนะคะ เพราะคิดว่าถ้าเราไปโรงอาหารแล้วกว่าจะต่อคิวซื้อเกี๊ยวทอดนั้น กว่าจะไปกว่าจะมาน่าจะไม่ทันภายใน 15 นาที แล้วเราต้องสแกนหน้านะจ๊ะสแกนหน้าเสร็จแล้วเราก็ต้องเดินไปที่ห้องเรียนนะจ๊ะ ก็ใช้เวลาอีกประมาณ 2 นาทีก็ว่าจะไม่ทันนะคะ ระหว่างที่เราเดินมานั้นเห็นนักศึกษาแอบถ่ายเราเราก็ถ่ายกลับแบบแฟร์ๆนะจ๊ะ เข้ามาถึงเราก็มาเช็คชื่อแล้วก็เรียนนะคะ ช่วงพักเบรก 10 นาทีเราก็กินแซนด์วิชยั่วเด็กนะคะ เพราะเด็กบางคนก็ไม่ได้กินอาหารเช้า แล้วก็เปิดเพลงใหม่ของน้องบี้นะคะ นักศึกษาบอกทำไมเขาร้องเพราะจังเลย แล้วก็หล่อมากเลย รู้สึกคุ้นมากเลย เขาเป็นหมิงซิงใช่ปะ วันนี้ปิดคลาสของนักศึกษามกฎหมายซีหนานเจิ้งฝ่าชั้นปีที่ 3 ห้องนี้นะจ๊ะ ก็เลยเลี้ยงชาสักหน่อยเด็กๆ request มาอยากได้ร้านนี้นะคะ เพราะว่าปกติน้องเขาไม่ได้ซื้อกัน เพราะว่าราคามันแพง กว่าเราจะได้เจอกันแค่วันสอบปลายภาคแล้วก็ปิดเทอมเกือบ 2 เดือนกว่าจะได้เจอกันอีกก็เทอมหน้านะจ๊ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกของเราที่ลองชายี่ห้อนี้นะจ๊ะ ก็คือสั่งแบบมีวิปครีมเลยจ้า เด็กบอกอาจารย์มันอ้วนนะ แหม ฉันไม่อ้วนหรอ ตอนนี้ฉันก็อ้วนอยู่แล้วปะอยากจะแคร์เพื่อได้ชาเสร็จก็คิดว่าจะแยกย้ายกันแล้วแต่สาวๆชวนกินไก่หม้อไฟนะจ๊ะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่กินเพราะว่าเพิ่งสระผมเมื่อคืน แต่สาวๆตื้อก็มาก็ได้มาเมาส์มอยตามภาษาผู้หญิงก็ได้ และนี่ก็คือขั้นตอนในการล้างภาชนะนะจ๊ะ ก็คือลวกน้ำร้อนลงไปเลยจ้ะ บางร้านก็เป็นน้ำชานะคะ ก็คือเทไปแล้วก็แช่มันไว้เนี่ยแหละ หลังจากนั้นคือเราก็ไปเอาของนะคะ พวกผักเครื่องปรุงเนี่ยก็ปล่อยให้ภาชนะนั้นคือฆ่าเชื้อไปก่อนนะจ๊ะส่วนเรื่องปรุงส่วนผสมนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องใส่อะไรบ้างแล้วแต่รสชาติของแต่ละคนเนาะอะไรที่เราชอบก็ใส่นะจ๊ะแต่เราก็ใส่ทุกอย่างที่มันมีนะจ๊ะเด็กบอกว่าเอาซอสอันนี้ไหมคะเอาค่ะเอาน้ำมันงานี้ไหมคะเอาค่ะหลังจากนั้นเราก็มาตักข้าวสวยนะคะเราจะกินเนื้อกับผักไม่ได้นะจ๊ะเราต้องเติมแป้งไปด้วยเรามาดูเมนูที่เราสั่งกันดีกว่านะจ๊ะก็คือหม้อไฟ2หม้อนะคะหม้อหนึ่งที่มันเป็นไก่และอีกหม้อหนึ่งก็คือไก่กับกุ้งนะคะกับผู้หญิง6คนก็นั่งกินไปเมาส์มอยไปก็ใช้เวลา2ชั่วโมงกว่าที่อยู่ร้านนี้นะก็คือเมาเพลินมากหลังจากนั้นก็คือแยกย้ายกันไปนะคะเราก็คิดว่ากลับหอจะมาทำงานแต่ว่าเผอิญฉันลืมกุญแจห้องเสียบคาไว้อยู่ตรงประตูห้องนอนจ้ะก็ต้องเดินไปที่สำนักงานดูแลอาจารย์นักศึกษาต่างชาติขอกุญแจสำรองเพื่อเปิดห้องนะคะเอากุญแจตัวเองออกมา แล้วก็เอากุญแจสำรองไปคืนเดินไปเดินมาคือเหนื่อยมาก แค่เดินระหว่างหอกับสำนักงานก็คือปาไปเกือบ5 โมงนะจ๊ะต้องรีบไปโรงเรียนอนุบาลเพื่อจะไปรับเด็กน้อยกลับมานะจ๊ะ ระหว่างรอห้องลูกชายออกมาก็เห็นนักศึกษาตั้งกล้องนั้นสัมภาษณ์เด็กอนุบาลนะคะ และระหว่างที่เรารออยู่นั้นก็มีนักศึกษาเรามายืนรอรับลูกชายเราด้วยนะจ๊ะพาลูกกลับห้องพักเสร็จแล้วเราก็ออกไปซื้อข้าวให้ลูกนะคะระหว่างที่ลูกกินข้าวนั้นเราก็มานั่งทำงานนะจ๊ะรีบส่งไฟให้นักศึกษาผู้ช่วยสอนนะคะเพราะว่าเย็นนี้มีสอบการอ่านออกเสียงของนักศึกษานอกเอกก็คือหลายๆคณะหลายๆสาขาเนี่ยเขาก็เลือกวิชาเลือกหรือว่าวิชาโทซึ่งนักศึกษาเหล่านี้เขาก็เลือกวิชาภาษาไทยนะคะซึ่งเด็กนอกเอกก็จะเป็นการเรียนแบบง่ายนะคะคือการออกเสียงแค่กอถึงฮอให้มันชัดเจนแล้วก็เราสอนเป็นเหมือนภาษาคาราโอเกะแล้วก็สอนประโยคสั้นๆง่ายๆนะคะซึ่งเย็นนี้มีสอบเป็นการอ่านออกเสียงแต่ละประโยคนะคะ แล้วก็ผู้ช่วยนักศึกษาของเราเนี่ยที่เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าจู้เจี้ยวหรือว่าผู้ช่วยสอนนะคะก็จะมีหน้าที่ให้คะแนนเก็บแล้วก็คะแนนสอบเรามีหน้าที่แค่คุมเด็กแล้วก็ส่งคะแนนลงในระบบแค่นั้นนะคะซึ่งสนามสอบหรือว่าห้องสอบก็คืออยู่ตึกหลังของมอเลยคือเราเดินจากหน้ามอมาหลังมอแล้วขึ้นไปอีก3ชั้นนะจ๊ะเราต้องคุมสอบ2ห้องเพราะว่าเรามีสอน2ห้องนะคะและนี่ก็คือบรรยากาศห้องสอบนะคะอยากจะบอกว่าทั้งตึกคือเงียบสนิทมากวิธีการสอบของวิชานี้ก็คือมีแค่โทรศัพท์กับหูฟังเท่านั้นใครไม่มีหูฟังคือแย่เลยนะเพราะว่าถ้าเปิดลำโพงคืออาจจะรบกวนคนข้างๆที่กำลังจะพากเสียงลงไปในระบบได้นะคะและนี่ก็คือบรรยากาศหลังสอบเสร็จนะจ๊ะคือ2ห้องที่ฉันคุมคือวุ่นวายมากอยู่หน้าห้องเด็กๆก็ทักทายฉันก่อนกลับโอ้หนุ่มๆแวะมาดูห้องที่2กันหน่อยนะจ๊ะว่าสอบไปถึงไหนแล้วนะจ๊ะเราก็มาเจอสาวหล่อของฉันอยากจะบอกว่าแฟนนางคือสวยมากนะเธอห้องที่2ก็ไม่มีปัญหาเลยนะจ๊ะทุกคนสอบเสร็จแล้วแล้วก็เซ็นชื่อกันแล้วแล้วก็เอาเอกสารเนี่ยที่เซ็นชื่อเนี่ยกลับนะจ๊ะเราก็เดินลงมาพร้อมกับนักศึกษาผู้ช่วยของเรานะคะซึ่งเป็นเด็กของมหาวิทยาลัยซีหนานเจิ้งฝ่าหรือมหาลัยกฎหมายซีหนานฉงชิ่งซึ่งมหาวิทยาลัยที่เฟิร์นสอนก็คือมหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศ Guangxi นะคะก็คือรวมหลากหลายภาษามากอาเซียนแล้วก็ตะวันตกนอกจากภาษาก็มีคณะบัญชีเศรษฐศาสตร์ อักษรศาสตร์ศิลปศาสตร์ การขับร้องดนตรีตะวันตกตะวันออกมีหลากหลายสาขามากยกเว้นแพทย์จ้ะเพราะว่าแพทย์อยู่อีกมหาวิทยาลัยหนึ่งก็คือมหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนอยู่ใกล้กันห่างกันแค่โลเดียวซึ่งแต่ละมอเขาก็มีการแบบว่าโคกันเนาะแลกเปลี่ยนนักศึกษากันนะคะอย่างน้องสองคนนี้เขาเป็นเด็กกฎหมายที่อยู่ชงชิ่งแล้วก็มาเรียนภาษาไทยที่นี่และอีก2ปีน้องเขาก็จะไปเรียนต่อที่ประเทศไทยนะคะเรียนภาษาไทยและนี่ก็หมดไปแล้ว1วันนะคะชีวิตในมหาวิทยาลัยที่จีนนะคะใครอยากจะให้รีวิวโรงอาหารหอพักนักศึกษาอะไรยังไงคอมเมนต์กันมาได้นะจ๊ะ